ตำรวจเชียงใหม่เอาจริงกวาดล้างมาเฟียนกพิราบที่ประตูท่าแพ จากกรณีที่มีนักท่องเที่ยวนะคะ ได้รับความเดือดร้อนรำคาญจากกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่มาจำหน่ายอาหารนก บนลานอเนกประสงค์ข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ที่เข้าไปก่อกวนนักท่องเที่ยวนะคะ ด้วยการไปถ่ายรูปตอนให้อาหารนก และเรียกเก็บค่าถ่ายรูปในราคาแพงทำให้เกิดภาพลักษณ์ที่เสียหายทางด้านการท่องเที่ยวนะคะ ล่าสุดทางด้านพันตำรวจเอกปรัชญาทิศลาค่ะผู้กำกับการสภ.เมืองเชียงใหม่ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว เจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลนครเชียงใหม่บูรณาการกำลังร่วมกันนะคะ ในการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ จะทำการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาเฝ้าระวังบริเวณลานท่าแพ กวดขันและจับกุมผู้ที่เข้ามาจำหน่ายอาหารนกที่ข่วงประตูท่าแพเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว และหลังจากเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจเนี่ยมาตรวจตาอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ และได้มีการจับกุมผู้ที่มาจำหน่ายอาหารนกไปกว่า ยี่สิบ รายนะคะ ปรับรายละ หนึ่งถึงสองร้อย บาทค่ะ ในข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญ แต่หลังจากนี้เนี่ยจะมีการทำประวัติกลุ่มผู้ขายอาหารนก และจะมีการเพิ่มโทษนะคะสำหรับผู้ที่กระทำผิดซ้ำซาก โดยจะดำเนินการเปรียบเทียบปรับค่ะ ให้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และอัตราสูงสุดก็อยู่ที่ ห้าพัน บาท และจะดำเนินคดีในข้อกล่าวหาที่หนักขึ้นในอนาคตค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีประกาศแจ้งเตือนค่ะ ห้ามประชาชนให้อาหารนกพิราบบริเวณลานประตูท่าแพโดยเด็ดขาดนะคะ เนื่องจากว่ามีความผิดตามพรบการสาธารณสุขปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยผู้ที่ให้อาหารนกและผู้ที่จำหน่ายอาหารนกมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท และพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มีโทษปรับสูงสุด สองพัน บาท หากใครพบเห็นการจำหน่ายอาหารนกหรือว่าการให้อาหารนกนะคะ สามารถแจ้งได้เลยค่ะที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ